Facewite
Facewite คือโครงสร้างของครีมเนื้อครีมที่มีส่วนผสมของทั้งน้ำและน้ำมัน คือลักษณะของ emulsion ค่ะ หลังจากที่เราบำรุง face ไปแล้วเนี่ยการผลิตน้ำและน้ำมันจะออกมาอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นเราต้องเอาโครงสร้างที่เป็นครีมที่เหมาะสมเหมาะสมกับสภาพผิวเรามากที่สุด เพราะว่าผิวเราจะได้ได้รับสารอาหารที่เป็นลักษณะโครงสร้างของ emulsion เนี่ยนะคะ ซึมลงสู่ผิวได้อย่างง่ายดาย
ปัญหาของสีผิวเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากมาย เช่นจากแสงแดด ฮอร์โมน ริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้นจากวัย เราจึงต้องหาวิธีจัดการกับปัญหาสีผิวต่างๆเหล่านี้ Facewite มีส่วนผสมของนาโนไวท์ซึ่งมีสารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะบูติน กลูตาไทโอน วิตามินซี วิตามินอี และวิตามินอีกมากมายที่มีไว้เพื่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดการเกิดเมลานินสีเข้มภายใต้ผิวหนังของเรา อีกทั้งยังช่วยลบเลือนจุดด่างดำ และช่วยกำจัดปัจจัยที่เป็นสาเหตุทำให้ผิวหมองคล้ำ
เรื่องของการบำรุงให้ผิวเราพร้อมที่จะรับเจอปัจจัยต่างๆได้ทำให้มันไม่คล้ำมากเกินไปทำให้ไม่เกิดฝ้าก่อนวัย
Facewite คืนความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยสารสกัดจาก Opuntia streptacantha ต้นตะบองเพชรสายพันธุ์เม็กซิโก ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ อีกทั้งยังมีส่วนผสมของแอควาแคคทีน ที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดี เนื่องจากมีส่วนประกอบของน้ำสูง จึงช่วยคืนความชุ่มชื่นให้กับผิว ทำให้ผิวรู้สึกผ่อนคลาย นุ่มนวล และไม่ระคายเคืองไขมันบนใบหน้าเมื่อโดนออกซิเจนแล้วจะเกิดการออกไซด์ทำให้เกิดสีดำคล้ำ Garden Cress Sprout อีกหนึ่งส่วนผสมใน Facewite จึงทำหน้าที่ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระของไขมันบนใบหน้า ทำให้ไม่เกิดสีดำคล้ำบนใบหน้าอีกต่อไป วิธีบำรุงผิวหน้าด้วย Facewite กด Facewite ปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว แต้มและถูนวด Facewite ลงบนผิวของเราอย่างนุ่มนวลทั้งเช้าและก่อนนอน
โดยทั่วไปแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในเรื่องของความขาวเนี่ยเขาก็จะใช้เรื่องของการขัดลอกฟอก การขัดลอกฟอกเนี่ยจะทำให้ขาวเร็ว แต่ก็จะดำคล้ำได้ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ โซของเราเนี่ยนะคะ จะเน้นในเรื่องของการบำรุงข้างในทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยน้ำและความชุ่มชื้น จะเห็นถึงผลลัพธ์ก็คือความกระจ่างขาวใส เราไม่สามารถทำให้คุณขาวได้ แต่เราสามารถทำให้คุณขาวที่สุดเท่าที่คุณสามารถจะเป็นได้ค่ะ
ฟาเซลัม
วิธีการป้อนสารอาหารลงสู่ผิวชั้นในเราเนี่ยค่ะก็คือลงสู่เซลล์ของเราต้องมีเทคนิคค่ะเราต้องใช้เทคนิคขั้นสูงคือการ encapsulate หมายถึงเคลือบสารอาหารสารอาหารจะมีจำนวนหนึ่งแล้วเราต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยเคลือบสารอาหารไว้ทำให้มันซึมเข้าสู่ผิวได้